you <music> ลองจินตนาการดูว่าอีก25ปีหลังจากนี้ต้นยางนาบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนกำลังจะเลือนหายไปสัญลักษณ์ที่โดดเด่นร่มเงาที่ทอดยาวบนถนนได้ทำหน้าที่ของมันมาแล้วกว่า125ปีตามอายุไขทั่วไปนั้นต้นยางนายืนหยัดได้150ปีซึ่งมีคำถามถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นว่าในอนาคตจะมีแผนการรองรับเช่นไร จากนโยบายการพัฒนาคูครองร่องน้ำการตัดถนนหนทางและการปรับปรุงทางหลวงในสมัยรัชกาลที่5ซึ่งกำหนดให้ประชาชนช่วยกันปลูกต้นยางนาเพื่อความร่มรื่นสวยงามรัชกาลที่5เพิปนเกยเสด็จประเทศยุโรปไปหันความเจริญก้าวหน้าของฝรั่งเศสปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นแก่ประชาชนที่สัญจนไปมาเทศาบาลน,นำวิธีนี้ มาใช้ในภูมิภาคพ,พ่องก็มีการสร้างถนโนหนทางในในเชียงใหม่ขึ้นหลายสายเอาต้นไม้มาปลูกข้างทางถนนสายละปูนีก็ปลูกตอนอ้นยางตั้งแต่บ้านเด่นขึ้นไปทนที่สนามก็ยิมก้านนาะข,ขึ้นไปจนถึงสุดเขตแดนเชียงใหม่ไปจนถึงจังหวัดละปูน ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนมีจำนวนต้นยางนากว่า2,000ตน้นแต่ในปัจจุบันเหลือเพียงเครื่องเดียวคือ995ตน้นซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์กรท้องถิ่นอย่างทางเทศบาลตำบลยางเนืง้งเป็นผู้ดูแลมากที่สุดถึง1ใน3เป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ข้อถนนสาย1ถนสนสายเชียงใหม่ลำพูนถนนเรียกถนนสายพรรัฒนมการดูแลรักษาของท้องถิ่นงคงเป็นการ ทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ใต้ต้นยางว่าจะอยู่อยากเป็นสุขได้อย่างไรภายใต้ต้นยางก็คือนโยบายมก็ไม่มีการตัดทางเทศบาลเองก็ต้องเป็นผู้สํารวจว่าตรงไหนมีกิ่นแห้งกิ่นที่จะเป็นอันตรายก็ทําเรื่องประษานอาบาจอขออาบาจอซึ่งรถรถของท้องถิ่นเราไม่มีรถขนาดสูงนะรถเทรนสุงก็ต้องไปขออาบาจอมันตัดมาดูแลยว่าให้มันมีอันตรายน้อย นอกเหนือจากการร่วมกันพัฒนาแล้วทางชุมชนและองค์กรท้องถิ่นยังได้ร่วมกิจกรรมการสืบชะตาต้นยางนาที่ชาวอำเภอสารพีจัดให้เป็นกิจกรรมประจำปีหน้าสงฆ์อำเภอสารพีได้มาบอกว่าต้นยางนั้นเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสารพีนั้นก็ได้ร่วมกับส่วนราชการท้องถิ่นและชาวอำเภอสารพีคิดที่จะ มีวิธีการที่จะอนุรักษ์ษาต่อในคิดในเรื่องของการบวชตลุยางขึ้นมาในปีพุทธศักราช2536พัะถูประสงค์รับก็มีการปลูกแ้งต้นยางและพิธีการสืบจัดวาแบบล้านาขึ้นมาเหมือกับการสืบสานาืห้กับคน นักน,นโยบายและแผนทรัพัากาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดเขตพื้นที่พัฒนาด้วยการจัดกิจกรรมโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายประวัติศาสตร์การจัดระเบียบร้านค้าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับต้นยางนารวมถึงการจัดประชุมสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วมนี้เนี่ยเกิดความรักต้นยางขึ้นมา มทมให้ประชาชนรู้ว่าประชาชนจะได้อะไรทางเทศบาลตำบลหนองพึ่งมีส่วนร่วมในการดูแลโดยเฉพาะการปรับปรุงภูมิทัศน์าจอศกษามาปลูกดอกกล้วยไม้เพิ่มรนต้นออยานะคะแล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนอ,ออกมาร่วมด้วยช่วยกันปลูกเพื่อให้ทัศนียภาพมันสวยงามขึ้น แต่เราจะมีการเพาะเมล็กต้นยางไว้ในการปลูกซ่อมเสริมแต่มันอาจจะไม่มันมันอาจจะยังจะช้าหน่อยเพราะว่ากว่าเขาที่จะโตมานี้แต่มันก็ยังดีดีกว่าที่จะให้เขาหมดไป อีก25ปีถนนสายเชียงใหม่ลำพูนจะยังเป็นถนนสายสำคัญทางประวัติศาสตร์และคงความสวยงามด้วยความรักความห่วงแหนจากผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันตามแนวทางการจัดการอย่างมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่ที่จะช่วยให้ถนนสายนี้เป็นถนนสายอนุรักษ์ที่คงอยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนต่อไปดึงวังงนหึวันคยาอนุรักษ์ไว้เมื่อไมมีการทำลาย ว่าเป็น,นของคู่บ้านผู้เมืองมาแต่โบราณเอาหักษาเตัาที่จะทำได้